ในช่วงนี้นะคะเราก็จะมาขออัปเดตนะฮะถึงอาการป่วยนะของแม่ทุมนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเห็นบอกแม่ทุมเนี่ยป่วยด้วยโรคนะกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะฮะหรือ ALS นั่นเองซึ่งเป็นโรคซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่
ครับ
แล้วก็ที่มีการอาบน้ำแข็งไงฮะ
ใช่
อืม
นั่นนะคะคือโรคคือ ALS นะคะตอนนี้อาการแม่ทุมไงบ้างครับพ่อ
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วง
อืม
เพราะตอนนี้อาการรับรู้เนี่ย มันแทบจะไม่เหลือละ เวลาไปถึงเนี่ยพ่อจะหอมแก้มเขาทุกวัน
อืม
เขาก็จะยิ้มแต่ปัจจุบันนี้พ่อหอมแก้มเขาหรือพูดข้างหูเขาเนี่ยเขาจะเหลือบมามองพ่อไม่เกิน3 วินาที แล้วก็ไปมองเพดานไปไหนเป็นหนึ่ง
อืม
อาการรับรู้น้อยลงเวลานี้
ครับและจริงไหมครับที่บอกว่าตลอดระยะเวลาปีกว่าเนี่ยที่แม่ทุมล้มป่วยเนี่ยครับคุณหมอเขาได้รักษาผิดโรคมาตลอด
ไม่จริงครับอันนี้ผมขอปฏิเสธคุณหมอไม่ได้รักษาผิดโรคเลย ท่านรักษาถูกโรคแล้วแต่เราเนี่ยท่านถามว่าคุณทุมเป็นอะไรเราก็บอกเป็นไทรอยด์เป็นพิษ
ครับ
ลูกก็บอกเป็นไทรอยด์เป็นพิษเขาก็ต้องดูเรื่องไทรอยด์เอ้าคุณลองคุณไปเอาประวัติจากโรงพยาบาลเดิมไหมผมดูได้ไหมเราก็ไปเอาประวัติจากโรงพยาบาลเดิมมาก็คือไทรอยด์เป็นพิษ
อืม
ครับ
เขาไม่คุณหมอไม่ได้รักษาผิดเลยรักษาถูกแล้วแต่ทีนี้ไม่รู้ว่า ALS เนี่ยมันมาเวลาไหนมันมาตอนไหนไม่มีใครรู้
คือแสดงว่าก่อนหน้านี้แม่ทุมก็เป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษอยู่แล้ว
เป็นรอยเป็นพิษอย่างรุนแรง
และ คือผมคิดว่าอย่างนี้นะพ่อพอร่างกายเราระบบเริ่มล้มเนี่ยไอ้โรคนี้อาจจะซ่อนอยู่
ถูกต้อง
มันก็โผล่ขึ้นมา
ถูกต้อง
พ่ออธิบายถึงวิธีการง่ายๆเข้าใจหน่อยไหมว่า ALS เนี่ยมันเป็นยังไง
มันเหมือนโรงไฟฟ้าโรงหนึ่ง ที่ผลิตไฟฟ้าแจกจ่ายกระแสไฟไปยังหลอดไฟดวงต่างๆใช่
และร่างกายเราเหมือนหลอดไฟดวงต่างๆ
โรงไฟฟ้ามันเกิดพังชนิดที่เรียกว่าช่างที่เก่งที่สุดในโลกก็ไม่สามารถซ่อมแซมได้
ไอ้โรงไฟฟ้าเนี่ยคือเหมือนประสาทของเราถูกไหมพ่อ
ถูกต้องถูกต้องประสาทควบคุมระบบต่างๆเนี่ย พอโรงไฟฟ้ามันพังกระแสไฟที่จ่ายไปตามหลอดไฟต่างๆมันไม่ได้รับเพิ่มมันก็ไล่ดับทีละดวงละดวงละดวงอยู่ที่ว่ามันไปเริ่มจากดวงไหนแต่เวลาเนี้ยแม่น่ะเริ่มจากขาช่วงล่างเนี่ยหมดละก็ดิกไม่ได้ละแล้วก็มาช่วงแขนวันนี้แขนก็ไปไม่ได้ละเวลานี้ขึ้นสมองทีนี้เราก็ มาวัดดวงกันว่าจากสมองไปไหนเท่านั้นแหละ
มีวิธีการรักษาไหมพ่อ
ไม่มี คุณหมอบอกว่าตอนนี้ต้องรักษาไปตามอาการที่เป็นสมมติว่าความดันต่ำก็ให้ยาให้น้ำเกลือเพื่อให้ความดันเข้ามาอยู่ระดับปกติหัวใจเต้นเร็วไปหรือเต้นช้าไปก็ดูแลคือรักษาไปตามอาการที่เป็นเท่านั้น
งั้นก็เหมือนกับเรานั่งรอ ว่าจะโรคนี้จะต้องชะลออยู่ถึงเมื่อไหร่ใช่ไหมพ่อ
ใช่เวลานี้ก็นั่งรอคุณหมอบอกว่าเมืองนอกเคยมีชาวต่างประเทศเป็น
อ่า
เขาอยู่ได้มากที่สุดเนี่ย50 เดือน
50 เดือน
ก็ประมาณ
เกือบ 5ใช่
6 ปี 6 ปี
จากที่แรกๆแม่ทุมยังยิ้มยังคุยยังทานอาหารได้นะครับ
คุยยิ้มได้
อืม
ปกติทุกอย่างหมดเลยตอนหลังพอเจาะคอก็พูดไม่ได้แต่ก็พูดให้เราอ่านปากได้ก็ยังนั่นเนี่ยมาระยะ
อืม
3-4 เดือนมาเนี่ย เริ่ม ระบบสมองมันไปละ
จากเริ่มแรกที่พบอาการเนี่ยครับใช้เวลานานไหมครับอาการถึงเริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นทรุดลง
นาน คือจริงๆแล้วเข้าไปอยู่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์เนี่ยพัก ทีนี้คุณหมอก็รักษาไปก็สงสัย ว่า อาจจะเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อ๋อตอนแรกคิดว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษก่อน
ใช่
รักษาอะไรก็ไม่หายสักที
ไม่ก็ดูไงคือดูรวมอะดูรวมๆจากไทรอยด์ด้วยอย่างอื่นด้วยคุณหมอก็ตรวจพยายามดูหาสาเหตุได้ว่าเป็นอะไรถึงได้เป็นอาการถึงเป็นอย่างนี้
อืม
จนกระทั่งส่งไปสแกนที่โรงพยาบาลรามา ถึงได้รู้ว่าเป็น
อืม
ALS
พ่อพอรู้ว่าเป็นโรค ALS เนี่ยแน่ๆละตอนนั้นพ่อตั้งรับยังไง
ต้องบอกเลยว่าเป๋เลยนะ
อ่า
ไม่รู้จะตั้งรับยังไงมึนเพราะพ่อรู้มาว่าโรค ALS เนี่ยมันรักษาไม่ได้ แล้วคนที่เป็น ALS เนี่ยเสียชีวิตสถานเดียว
ใจหายไหมพ่อตอนนั้น
วูบ วูบเลย
เพราะจากที่เราสู้มาตลอดปีกว่าๆมารู้ตอนหลังเนี่ยตอนแรกไทรอยด์เสียแบบเป็นพิษยังพอรักคิดว่าจะรักษาได้
ใช่ อือฮึ อือฮึ
พอรู้โรคนี้ปุ๊บมันก็เลยวูบเลยใช่ไหมพ่อ
วูบเลย
แล้วทำไมให้จิตเรากลับมาเหมือนเดิมพ่อ
คือ ต้องบอกว่า ได้ลูก ทั้งใหม่ทั้งยุ้ยน่ะเขาเลือดแม่รุนแรง เขาเป็นเลือดนักสู้เหมือนแม่เขาเข้มแข็ง เขาไม่ท้อแท้ เขาก็พยายามให้กำลังใจพ่อ
อืม
วันหนึ่งพ่อก็ไปยืนดูแม่ แม่ก็นอนนิ่งอยู่คุณหมอบอกว่า คุณอาทุมนี่เก่งจังสู้จังเลยนะ
อืม
เนี่ยเป็นคนอื่นไปแล้วนะเนี่ยกี่รอบแล้วเนี่ยจะไปจะไปไม่ไป
อืม
แวบเลย นึกในใจบอก ขนาดเขานอนขนาดนี้ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นกับเขาเขายังสู้ แล้วเราเป็นอะไรอ่ะเราปกติทุกอย่างร่างกายแข็งแรง
อืม
ไปกินไปเที่ยวไปไหนได้สบายทำไมเราไม่สู้อ่ะ ก็เลยพ่อลูก3
อืม
คนจับมือกัน สู้จับมือแม่ให้คนแม่เราจะสู้ไปด้วยกันนะแม่นะเราจะไม่ปล่อยมือกัน สู้มันให้ถึงที่สุดให้สุดหัวใจไปเลย อะไรจะเกิดขึ้นช่างมัน แต่ขอให้รู้ว่าเราทำดีที่สุดแล้ว
แล้วตอนที่เมื่อกี้ต้องแจงถามคุณพ่อว่าพอแม่ทุมจำพ่อไม่ได้ที่บอกพ่อหันไปหอมแล้วหันไปมองแล้วก็หายไปตอนพ่อรู้สึกไงบ้างคะ
นึกในใจว่า ถึงเวลาแล้วเหรอ
อืม
มันถึงเวลาที่หมอบอกแล้วเหรอ
อืม
แต่ก็พยายามค้านตัวเองตลอดยังแล้วนะ ยัง
ต้องสู้ต่อ
เขายังสู้เขายังสู้
อืม
น่าใจหายนะครับจำกันไม่ได้แบบนี้ อืม พอลองไปเยี่ยมแม่ทุกวันได้พูดกระซิบอะไรที่ข้างหูคุณแม่ทุมบ้างครับ
ก็ กิจวัตรประจำวันคือไปถึงก็หอมแก้มแล้วก็บอกว่าพ่อรักแม่นะ ก็เนี่ยพูดอย่างเงี้ยพ่อรักแม่นะ พรุ่งนี้พ่อไม่มานะพ่อมีงานแต่ถ้าหากเสร็จเร็วพ่อมานะแม่นะแล้วหอมแก้ม
ครับ
อืมพ่อขาพ่อบอกว่า พ่อรอปาฏิหาริย์
อือฮึ
ที่ทำให้อาการแม่ทุมดีขึ้น
อือฮึ
พ่อได้มีการไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมพ่อมีไหมฮะ
<laughs> ก้องเอ้ยอย่าว่าแต่ในประเทศเลยนอกประเทศพ่อยังไปมาแล้วเลย เขาบอกวัดที่นี่ดีพ่อบินไปเลย
อืม
ไปขอทุกที่ในเมืองไทยนี่ไปเหนือไปใต้ไปตะวันออกไปหมด
อืม
ไปขอทุกที่
หนูเข้าใจพ่อเลยล่ะ
ถ้าว่าคืออะไรก็ได้ตอนเนี้ยที่คิดว่ามันดีที่สุดและมีทำให้เรามีความหวังเนี่ย
เราทำหมด
เราต้องทำทั้งหมด
หนูเข้าใจพ่อเพราะตอนแม่หนูอยู่ ICU 48 วันหนูก็ทำอย่างพ่อไปทุกแห่งแต่หนูแค่ 48 วันน่ะ
อืม ใช่ อืม
หนูยังโอ้โหแต่พ่ออะเกือบ2 ปีอีกไม่กี่วัน 2 ปีแล้วอะ
เป็นปีเนาะครับผมอืมคุณหมอบอกไหมครับว่าตอนนี้เพื่อ
อืม
รักษาอาการเนี่ยต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ
คือติดเชื้อ
ครับ
แล้วก็หมอบอกว่าระวังติดเชื้ออย่างเดียวแล้วเขาก็ติดจังเลยเดี๋ยวติดที่ปอด มีวันเข้าไปในกระแสเลือดใจหายวาบเลยนะพ่อแต่บังเอิญว่าคุณหมอบอกลองยาตัวนี้มันอาจจะบล็อกอยู่
ใช่พ่อ
ปรากฏว่าเขาก็มีบุญนะแม่ทุมเขามีบุญมากๆยาตัวนี้เอาอยู
เอาอยู่
อืม่
ก็ปกติ เวลานี้ก็ เชื้อมาอีกอะ พอเชื้อเนี่ยกล้องเวลามันมาเนี่ยหนึ่งเนี่ย พอเราไปเอามันอยู่ปังใช่ไหมมันมาสองมันจะเพิ
มาตัวใหม่อีก
อื
่
ม
มไปเรื่อยตลอดน่ากลัวมาก
มันดื้อยาด้วยเนาะ
มันเป็นระบบ
ใช่
ครับ
อืม
คือระบบร่างกายเรานะพ่อเนาะหนูก็จะมันจะค่อยล้มถ้าเกิดระบบนี้โดนจะต่อระบบนี้
อืม ไม่ คือคนเนี่ยถ้าเราได้ขยับเนื้อขยับตัวเนี่ยเราก็ยังพอที่จะต่อต้านได้
ครับ
แต่นี่เขานอนนิ่งไม่ได้ขยับเนื้อขยับตัวคือหมายความว่าหมดทางต่อสู้อ่ะ คืออะไรมันก็เข้าได้ง่าย
แล้วพ่อก็ต้องเจอเหตุการณ์อย่างนี้เป็นประจำเนาะเพราะเดี๋ยวตัวนี้มาตัวนี้เสียตายไปแล้วตัวใหม่มาอีกแล้ว
ทุกวัน อ่า ก็ต้องโทรศัพท์อยู่ตลอดอืม
ตัวใหม่ก็มาอีกเดี๋ยวก็ใจหายมาตัวนี้มาสู้ให้หมอ
อืมอืมอืม
คือตอนนี้หนูรู้เลยพ่อต้องสู้ตลอด
เหมือนคนเป็นโรคประสาทอ่ะ
ใช่ไหมเขาบอกว่าพ่อเนี่ยนะคะพอตอนนี้อาการของแม่ทุมเนี่ยเริ่มทรุดลงพ่อเนี่ยนอนไม่ค่อยหลับตื่นตลอดเลย
ใช่ ตื่นตลอดบางวัน
พ่อ บาง ครั้งเหมือนได้ยินเหมือนแม่ทุมมาเรียก
เออใช่เหมือนเขามาเรียกอ่ะพอตกใจตื่นมาเฮ้ย อ๋อเขาอยู่โรงพยาบาล มันจะตื่นหลับหลับตื่นตื่นอย่างเงี้ยทั้งคืน
กลัวไหมพ่อ
ถามว่า
กลัวไหมกลัวว่าเขามาเรียกจริงๆไหมหรือว่า
ไม่อ่ะไอ้อย่างนั้นไม่กลัวถ้ามันเกิดจริงขอให้มาเถอะ
อืม
แต่ตอนนี้กลัวอย่างเดียวกลัวเขาจะเป็นอะไรเท่านั้นแหละ
อืม
ที่กลัว
อืม
หนูเข้าใจเลยมันคล้ายๆมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
มันผวา
ผวา
มันผวา
มันผวาอยู่ตลอด
เสียงโทรศัพท์ดึกๆนี่พ่อก็ผ
เพราะว่า
โอ้โห
วาเลยสิ
มีจริงๆมีเพื่อนโทรมาตี
ใช่ไหมพ่อ
1กว่ากับตี 2สะดุ้งเฮือกเลยนะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย
เออเออ
โอเคไม่มีปัญหา
เราก็ อ๋อโหลว่าไงทายที่นี่ใครเอ่ย
ใช่
มันไม่ใช่เวลาเล่นนะตอนเราอยู่ในภาวะอย่างเงี้ยตอนเนี้ย
ตีหนึ่งตีสองตีอย่างเงี้ยไม่ได้เลยเพราะคนที่กำลังแบบเครียดอยู่เงี้ยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อืม
บางทีเราตกใจนะพ่อ
ใช่เพราะพ่อเคยเจอมาแล้วตอนตี 5 ทุ่มกว่าโรงพยาบาลโทรมาว่าตอนเนี้ยจะเอาลงไอซียูนะ
รีบมาเลย
อาการทรุดนะครับ
อาการทรุดหนักมากแล้วอันตรายแล้วตอนเนี้ย
อืม
พ่อไปเลยสิ
ก็ไปไม่ได้คือเข้าไอซียูเราไปก็ไม่ได้มันลำบาก
ครับ
แล้วก็รอไปเช้า
นอนไม่หลับสิพ่อ
ไม่เดินทั้งคืนอ่ะ
ใช่ไหมฟังเหตุการณ์โทรตลอดใช่ไหม
อืม
ครับ
ก็เลยไม่อยากรับโทรศัพท์ดึก
หนูเข้าใจ หนูรู้หนูเข้าใจ
ที่ผ่านมานี่ก็ทำงานหนักด้วยแล้วเจอเรื่องแบบนี้อีกได้นอนพักผ่อนวันละกี่ชั่วโมงครับเนี่ย
ๆอืม พูดก็พูดนะ บางวันพ่อกลับมาจากถ่ายละครตี 1กว่า ละครอีกเรื่องนัด6 โมงเช้า
ครับ
ละครคุณพิสารเนี่ยอันตรายมากนัดเช้าที่สุดนัด6 โมงเช้าพ่อก็ตื่นตี 4นอนตี 1กว่าตื่นตี 4ขับรถไปกองถ่าย แต่พอถึงกองถ่ายเขาพร้อมแล้วนะเขาเตรียมพร้อมจะถ่ายแน่จริง
พ่อต้องระวังพ่อวูบนะ
ครับ
ทุกคนก็เตือนพ่อ
พ่อไม่ได้เลยนะพ่อเพราะว่า
อืม
พอพ่อนอนไปแล้วปุ๊บมันจะวูบนะพ่อแต่พ่อจะวูบนะ
ใช่ พ่อเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นว่านั่งที่ไหน ก็จะหลับตลอดอย่างวันนี้ไปรับรางวัลพระราชทานเนี่ย
อ๋อ
นั่งอยู่ก็มี ผู้ที่รับกับพ่อเขามาจากปากใต้นั่งข้างพ่อ
อ๋อ
เขาสะกิดพ่อแล้วก็กร้องกร้องกรนกรน
<laughs>
กรน
หลับนั่งหลับเป็นคนที่นั่งตรงไหนก็หลับเวลาเนี้ย
แล้วพ่อขับรถเองป่ะคะเนี่ย
ขับเอง
พ่อต้องระวังวูบนะ
ต้องระวังนะครับ
หนูบอกก่อนนะอันตรายมากเลยเพราะพ่อนอนน้อยมาก
อืม
ครับ
พ่อคะตอนนี้พ่อรักษาวิธีปัจจุบัน
อืม
ใช่ไหมก็บอกว่าเออก็ชะลออย่างเดียว
อืม
มีคนแนะนำไปรักษาวิธีอื่นไหมพ่อ
สารพัดสารพัดอย่าง มีพวกเทพจากสำนักต่างๆก็จะให้ไปรักษาเราก็บอกไม่ได้ตอนนี้หมอเขานั่นบางคนก็เอาบอกเนี่ยเป็นยาอย่างดีเลยนะเป็นอาหารเสริมสมุนไพรบอกไม่ได้หมอไม่ให้บางคนไม่เข้าใจก็โกรธเราอีกก็หมอเขาไม่ให้จริงๆอ่ะถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาทำไงอ่ะ
เทป อืม ใช่
ใช่
เออไม่ได้
ใครจะกล้าลองแล้วพ่อหนูก็ไม่กล้าลอง
ไม่ได้มันตอนนี้มันเสี่ยงไม่ได้แล้วคือตอนนี้มันอยู่มันเส้นได้แล้วมันเสี่ยงอะไรไม่ได้แล้ว
เออ อ๋อ
แล้วเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับตอนนี้สูงแค่ไหนนะครับ
เออ
ไม่นับ ไม่ดู ทั้งพ่อทั้งลูกเหมือนกันไม่สนใจเพราะเราคิดว่าลำพัง
มีเท่าไหร่ยอมจ่ายหมด
ตัวเราเองเนี่ย เราทำมาได้ทุกวันนี้ เราก็วางเลยว่ารักษาทุม
อืม
ลูกเหมือนกันเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือแม่เขาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าพ่อกับลูกสามารถดูแล แม่ทุมได้อย่างดีที่สุด
คือถ้าเรามานั่งคิดว่าเป็นเงินเท่าไหร่ไม่ใช่ชีวิตแม่ชีวิตแม่ทุมสำคัญมากกว่า
สำคัญ สำคัญกว่า
สิ่งที่เราได้มา
เงินเนี่ยพ่อหาได้
เอาไปเลย
ใช่
ไม่ต้องพูดถึงเท่าไหร่ใช่ไหมพ่อ
เงินเนี่ยเราสามารถหาได้เดี๋ยวพ่ออดทนกัดฟันทำงานต่อไปเดี๋ยวมันก็ได้เงินกลับมาแต่ถ้าเสียแม่ไปพ่อจะเอาที่ไหน
ครับ
จริง นี่หนูเห็นด้วยพ่อ
อือฮึ
คือเราไม่คิดถึงเรื่องเงินตอนนี้เราตั้งหน้าลุยอย่างเดียวถ้าแม่ทุมเนี่ยเกิดมีโอกาสรับรู้ขึ้นมาได้สักแป๊บหนึ่ง
ใช่ อืม
พ่อจะบอกอะไรแม่คะ
พ่อรักแม่ที่สุด
อืม
ขอโทษแม่ที่ทำไมหนุ่มๆพ่ออาจจะเกเร แต่ตอนนี้บอกเลยว่าพ่อรักแม่ที่สุด
อืม
พ่อต้องการแม่พ่อไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว
แต่หนูว่านะมันต้องมีวันนั้นที่มาถึงที่พ่อได้บอกแน่เพราะว่าจังหวะของอาการมันจะดีขึ้นบ้างลงซุดลงบ้างไหมพ่อ
มันก็วูบขึ้นวูบลงอะวูบวาบวูบวาบ ก็เราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นวันไหน
ครับ
อืม
ก็อาจจะมีกระแสไฟฟ้าสำรองจ่ายออกมาบ้าง
ก็หวังอย่างนั้นแหละ
ครับผม
มา
สุดท้ายอยากให้พ่อรองนะครับฝากอะไรถึงแฟนๆรายการนะครับที่เป็นห่วง สุขภาพของพ่อรองเองแล้วก็สุขภาพของแม่ทุมด้วย
อ่า
ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ห่วงใยผมแล้วก็ห่วงใยคุณทุมมาโดยตลอด ต้องบอกว่ากำลังใจของพวกท่านทุกคนที่ส่งไปถึงคุณทุมนี่แหละจะทำให้คุณทุมเขามีพลังที่จะต่อสู้กับไอ้โรคร้ายนี้ได้ ผมเชื่อว่าทุมเป็นคนดีเขาทำแต่บุญทำแต่กุศลเขามีแต่ให้ไม่เคยทำร้ายใคร ผมเชื่อว่าบุญกุศลที่เขาทำเนี่ยคงจะช่วยให้เขามีชีวิตยืนยาวต่อไปได้ ก็หวังนะครับหวังว่าอย่างนั้น ผมขออย่างเดียวขออย่าเขามีอันตรายถึงแก่ชีวิตเท่านั้นแหละ
เราก็ทุกคนก็เป็นห่วงนะคะ
ครับ
แม่ทุมซึ่งก็ถือว่า เป็นบุคคลที่เรานับถือกันหมดนะทั้งพ่อรองแม่ทุมนะก็อย่างแรกก็อยากให้แม่ทุมหายเร็วๆหรือว่าแข็งแรงขึ้นเร็วๆอาการดีขึ้นแล้วขอให้พ่อดูแลตัวเองด้วย
อ่า จ้า
นะครับพ่อขาก็ขอบพระคุณพ่อมากวันนี้ที่ให้มา
อืม
คำสอนให้กับคนนะฮะแฟนรายการที่ได้ชมกันในวันนี้
ครับ
นะถึงการเป็นพ่อตัวอย่างแห่ง
ครับ อืม
ครับผม
ชาติ
ครับ
นะคะถึงการเป็น
หัวหน้าครอบครัว
สามี เนี่ยที่เป็นรักเดียวใจเดียวมาตลอดนะต้องขอบคุณพ่อรองมากๆ
ครับผม
จ้า
ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
นะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะฮะคุณผู้ชมทุกท่านเลยสำหรับของก้องเองก็ต้องขอขอบคุณนะฮะแจ็คเก็ตสวยจาก True Gallery 3 Center ชั้น 3 ครับ
ครับผมแล้วก็รับชมรายการของเรานะครับย้อนหลังได้นะครับทุกที่ทุกเวลานะครับทางแอปพลิเคชัน True Vision Anywhere ครับผม
ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะขอให้ผู้ชมมีความสุขมากๆสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ